ตอนนี้ผมอยู่ที่ซอย 10 นะครับ ก็ตอนนี้มีวิวพระอาทิตย์สวยมากเลยนะ เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูว่ามันสวยขนาดไหนนะครับ
Midnight.
โอเคสวัสดีครับ พบกับผมนนท์นะครับ ในช่อง Friend Ship อีกแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยเรากลับมานะ กลับมาสัก EP หนึ่งนะครับ กับรายการเดินดูนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราไม่ได้ออกไปไหนไกลนะ เดี๋ยวเราจะมาเดินดูในละแวกแถวซอยบ้านเรานะครับ มาดูกันว่าแถวซอยแถวบ้านเราเนี่ยมีอะไรที่มันสวยๆวิวทิวทัศน์ที่เราอาจจะยังไม่เคยเห็นนะ ก็ตอนนี้เป็นช่วงเย็นๆนะครับ ก็เป็นบรรยากาศที่น่าสนใจที่จะออกไปถ่ายมากนะครับ อากาศไม่ร้อนแล้วก็มีแสงอาทิตย์กำลังตกนะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าตรงไหนที่มันจะเป็นวิวทิวทัศน์ที่สวยบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันไป โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาจอดรถนะครับ อยู่ที่บริเวณซอย 10 นะครับ นิคมพัฒนาเนี่ยมันจะแบ่งเป็นทั้งหมด 14 ซอยนะ 14 ซอย ก็คือซอย 1 ซอย 2 ซอย 3 ถึงซอย 14 นะครับ บ้านผมอยู่ซอย 12 นะ ตอนนี้ผมอยู่ที่ซอย 10 นะครับ ก็ตอนนี้มีวิวพระอาทิตย์สวยมากเลยนะ เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูว่ามันสวยขนาดไหนนะครับ เราเนี่ยจะลองวิ่งนะครับ ไปที่ซอย ตอนนี้อยู่ซอย 10 ใช่ไหม เดี๋ยว <coughs> เราจะลองวิ่งไปซอย 11 เอ้ย <coughs> ยากเข้าคอ เดี๋ยวเราจะลองวิ่งไปซอย 9 นะ แล้วก็ซอย 8 ดูนะว่ามีอะไรหรือเปล่า ถ้ามีอะไรเดี๋ยวเราจะถ่ายออกให้ดูนะครับ สวยๆนะ โอเคครับก็เดี๋ยวเราไปคลิปกันตรงนี้นะทุกคนอาจจะเห็นแล้วว่า แสงมันเริ่มมืดนะครับ เริ่มมืดก็เราไปได้ไม่กี่ซอยนะเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงเองก็พระอาทิตย์ก็เริ่มตกดินนะครับก็เป็นจริงๆเป็น บรรยากาศที่ดีนะวิวสวยนะแล้วก็ ใกล้บ้านจริงๆเนี่ยตอนเนี้ย ผมนั่งอยู่ ตรงข้ามเนี่ยเป็นบ้านของผมเลย นิคมพัฒนาเป็นซอยที่น่าปั่นจักรยานนะ เนี่ยทางที่ขับมาเนี่ยเดี๋ยวทุกคนจะได้เห็นในคลิปเป็นทางที่น่าปั่นจักรยานมากแต่ว่า เสียอย่างเดียวเลยก็คือนิคมพัฒนามันเป็นอุตสาหกรรมอ่ะมีโรงงานที่เป็นอุตสาหกรรมเยอะมาก แล้วทีนี้พอเป็นอุตสาหกรรมไม่เยอะรถก็จะเยอะ ถ้าสังเกตดีรถใหญ่จะเยอะแล้วก็รถ มอไซค์รถยนต์จะเยอะมากเลยฉะนั้นถ้าปั่นจักรยานเนี่ย ก็ ต้องระวังตัว ต้องระวังให้มากเพราะว่าจะเกิดอันตรายได้แต่พอได้เดินดูแล้วเนี่ยมันได้เรียนรู้อย่างหนึ่งก็คือมีหลายจุดเลยที่มันสวยงามแต่ว่าเราอาจจะแวะไม่ทันนะแล้วก็เรารู้สึกว่าหลายคนมันมองข้าม บางอย่างไป ถ้าสมมุติว่า เวลา ไปเที่ยวไกลๆอย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วคนก็จะนั่งเครื่องบินไปขับรถไป ด้วยความเร็วอะไรอย่างนี้นะลืมสังเกตระหว่างทางว่าระหว่างทางเนี่ย มันมีอะไรบ้าง3สิ่งนะสถานที่เวลาแล้วก็สิ่งที่อยู่ตรงหน้ามันทำให้ ที่ที่หนึ่งที่ดูธรรมดาสำหรับทุกคนเนี่ยมัน วิเศษขึ้นนะครับ ก็แต่เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย See you มืดแล้วยุงกัดแมลงเยอะ บ๊ายบาย